ตกลงมาฝน
กับอบจ เทศบาลผม เซียนเซียนนะพี่ ข้างล่าง
คือเนื่องจากเมื่อวานเนี้ยนะปริมาณฝนตกหนักนะเนี่ยสามวันมาเนี่ยแล้ววันนี้ขณะนี้ก็ยังตกอยู่ นะครับซึ่งเมื่อวานเนี้ทางจังหวัดปทุมธานีท่านผู้ว่าก็ได้ออกคำสั่งแล้วว่าแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งให้เตรียมยกของขึ้นที่สูงนะครับวันนี้ก็ได้เอาเรือออกนะครับแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำพระยาทั้งสองฝั่งว่าให้เตรียมขนของขึ้นที่สูงซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยกังวลเพราะว่าพี่น้องประชาชนสองฝั่งเจ้าพระยาเนี่ยเขาใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วในในฤดูน้ำหลากเนี่ยเขาจะมีการเตรียมตัวของเขาอยู่ตลอดเวลาประจำแต่เราก็ต้องแจ้งเตือน นะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยหลายๆคนหลายๆหมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาไม่ได้เล่นโซเชียลนะจะไม่รู้อาจจะไม่รู้ข้อมูลข่าวสารเราก็เลยต้องวันนี้เอาเรือออกเพื่อเตือนพี่น้องประชาชนให้ยกที่สูงแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ขึ้นไปช่วยพี่น้องประชาชน นะครับเพื่อเป็นการเตรียมการเพราะวันนี้ ก็มีวันนี้ก็ได้เตรียมการคือให้สจหลิงแล้วก็ประธานสภาสจชัยวัฒน์เนี่ยวันนี้ได้ขึ้นไปที่โน่นที่เขื่อนที่ชัยนาทนะครับไปประสานเพื่อดูปริมาณน้ำที่แท้จริงที่จะปล่อยลงมาไม่ได้เราฟังแต่โซเชียลนะครับเราได้วางแผนให้พี่น้องประชาชนถูก นะครับเพราะว่าปทุมธานีนั้นเนี่ยมันต้องแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนพี่น้องที่อยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ส่วนที่สองคือส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่โดยเฉพาะรังสิตเหนือรังสิตใต้นะครับซึ่งตอนนี้ประจำปทุมธานีเนี่ยไม่ใช่แก้มลิงอีกต่อไป นะถ้าคิดว่าปทุมธานีเป็นแก้มลิงเนี่ยพี่น้องประชาชนหมู่บ้านจัดสรรอีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันหมู่บ้านจะต้องเดือดร้อนถ้าผ่านน้ำเข้าไปแล้วไปท่วมทุ่งรังสิตอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมการ
ครับ
เนี่ยฝนก็ยังตกเรื่อยๆนะครับ
ท่านครับ เห็นว่าท่านเตรียมการมาล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วนี่มีอะไรบ้างครับที่ท่านทำครับ
<coughs> ก็ก็คือเราทำไงตอนนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งคือเอารถดูดโคลนเนี่ยเข้าไปตามหมู่บ้านจัดสรรหมดนะครับเพื่อจะล้างท่อระบายน้ำทั้งหมด นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมการมาสองเดือนแล้วแล้วก็ทำไปเยอะแล้ว นะฮะประเด็นที่สองในส่วนของคลองระบายน้ำทั้งหมดคลองส่งน้ำทั้งหมดเนี่ยตอนนี้จะมีท่านพี่น้องประชาชนจะเห็นโป๊ะ นะลงทุกคลอง นะลงทุกคลองเพื่อลอกในในคลองส่งน้ำเนี่ยต้องเป็นคลองส่งน้ำคลองส่งน้ำจะมีแต่สิ่งปฏิกูลมีแต่หญ้าขึ้นในคลองมีแต่สวะเต็มคลองอย่างนั้นไม่ได้ตอนนี้เราไล่ <coughs> ตั้งแต่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ไปถึง ตั้งแต่คลองระพีพัฒน์ไปถึงคลองรังสิตประยูรศักดิ์
ครับ
นะครับอันนี้ไล่ทุกคลองซึ่งตอนนี้ไปดูได้ว่าคลองสิบสองคลองสิบนะจนมาคลองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้เริ่มดำเนินการอย่างเร็วที่สุด นะจากคลองระพีพัฒน์ไปถึงคลองรังสิตยี่สิบสองกิโลต้องไม่มี ผักตบชวาแล้วก็ไม่มีหญ้าขึ้นอีกต่อไป
อืม
นะครับ
ครับ ตรงนี้การเตรียมพร้อมท่านเตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมครับ มีการจัด
เตรียมพร้อมแล้วเราก็ได้มีการจัดชุดตอนนี้นะฮะในส่วนของอบจเองเนี่ย เราให้ท่านสจทุกคนเนี่ยสำรวจในพื้นที่แล้ว ว่าพื้นที่ไหน <coughs> ที่มีน้ำขังตามหมู่บ้านจุดไหนที่น้ำขัง ให้รีบแจ้งเข้ามาแล้วไปเตรียมการไม่ให้ปล่อยให้ขังแล้วก็เอาเครื่องไปตั้ง นะครับอันนี้เรามีข้อมูลแล้วต้องเอามาใช้
ครับ
นะครับแล้วก็เตรียมชุดแม้แต่ชุดเคลื่อนที่เร็วนะฮะมีมีมีเครื่องสูบน้ำไปกับรถปิกอัพเจ้าหน้าที่สองคน นะฮะจุดไหนที่น้ำท่วมขังจนเกิดอุปสรรคต่อการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนเนี่ยรถสัญจรไม่ได้เนี่ยต้องรีบเข้าไปเพื่อเอาน้ำออกจากผิวการจราจรให้มากที่สุด นะครับซึ่งตอนนี้ทำอยู่เราเห็นได้ว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมาที่เกิดวิกฤตน้ำท่วมหนักเนี่ยนะฮะฝนตกหนักมาก เห็นไหมหลายๆที่หลายๆจุดที่เคยขังมาเป็นวันๆเดี๋ยวนี้ครึ่งชั่วโมงลงหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็เห็นแล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณกรมชลประทาน นะครับเพราะว่า น้ำเนี่ยพอมาถึงตกในพื้นที่เยอะ น้ำเหนือลงมาเยอะ นะฮะรังสิตเหนือเนี่ยจะ ไหลมาเต็มมารวมกันที่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ ส่วนรังสิตใต้เนี่ยก็ต้องเข้ากรุงเทพไปแต่เมื่อเข้าไปไม่ได้ นะเข้าคลองสามวาไม่ได้เพราะทางกทมเนี่ยปิดประตูน้ำหมด นะฮะเพราะนั้นก็ต้องเอาน้ำเนี่ยไหลกลับมาที่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเครื่องสูบน้ำเนี่ยที่มันก็คือคลองรังสิตประยูรศักดิ์เนี่ยต้องสูบออกจากประตูน้ำจุฬา แล้วแล้วอีกจุดสำคัญคือที่ปากคลองประตูน้ำจุฬาเนี่ยมีเครื่องสูบน้ำยี่สิบเครื่องเนี่ยต้องสูบออกอย่างเร็ว ให้สัมพันธ์กันสัมพันธ์กับตรง ประตูน้ำจุฬานะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่อุปสรรคคืออะไร ในช่วงระหว่างประตูน้ำจุฬากับ ปากคลองเนี่ยมันจะมีพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมคลองเนี่ยเยอะ นะถ้าอันนี้สูบมาเยอะอันนี้สูบออกไม่ทันมันก็จะท่วมพี่น้องประชาชนในช่วงซ่อมสร้างอีกหมู่บ้านแถวนั้นอีกเต็มไปหมด นะครับอันนี้ผมไปดูเอง แล้วเมื่อวานนี้ก็ไปดูเองจากการที่เราไปดูเครื่องใช้ได้ห้าเครื่องจากยี่สิบเครื่องวันนี้ใช้ได้เก้าเครื่องจากยี่สิบเครื่องพรุ่งนี้ก็จะใช้ได้อีกนะต้องขอบคุณทางกรมชลประทานนะที่ลงมาช่วยแก้ปัญหาเร็วนะครับ